สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว Dimmer Mod ค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นสิ่งที่มันหน้าตาแบบนี้มาบ้างนะคะ มันก็คือ dimmer นั่นเองที่เราเอาไว้ใช้หรี่ไฟนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราได้ต่อเข้ากับปั๊มน้ำของเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถควบคุมไฟที่เข้าไปในปั๊มน้ำได้ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการควบคุม flow rate หรืออัตราการไหลของน้ำที่จะเข้ามาบนกาแฟของเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าทำไมเราถึงต้องติดตั้งเจ้าตัวนี้ แล้วผลลัพธ์ในการสกัดกาแฟเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะ กาแฟที่เราจะมาทดลองชงนั่นก็คือเป็น blend ระหว่าง 2 อันนะคะ อันนี้คือเราซื้อมาเองนะไม่ได้รับค่าจ้างในการรีวิวใดๆทั้งนั้น อันนี้ก็คือเป็น Strawberry Milkshake จากร้าน Kate and Kim นะคะ ก็ตัวนี้มันเป็นคั่วกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ก็ได้กลิ่นสตรอเบอรี่ที่ชัดเจน แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยว เราก็เลยนำมา mix กับตัวนี้นะคะ เป็นฮอนดูรัส ก็จะมีความแบบบ่ม แล้วก็กลิ่นเหมือนเหล้านิดนึงนะคะ ก็เราจะผสม blend ตัวนี้ประมาณ 75% แล้วก็ตัวนี้อีกประมาณ 25% นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบดในนี้นะคะ เนื่องจากมันเป็นกาแฟคั่วกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ดังนั้นไอ้เครื่องบดที่เรามีอยู่อะค่ะ มันไม่สามารถบดได้ เนื่องจากเบอร์บดที่ละเอียดที่สุดเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถทำให้มันละเอียดพออยู่ดี เราก็เลยต้องมาใช้เจ้าตัวนี้แทน ซึ่งก็คือ Timemore C2 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาบดเบอร์ 10 กัน ไม่แน่ใจว่าทุกคนที่มีเครื่องนี้แล้วบดเบอร์ 10 จะได้เบอร์เดียวกันไหมนะคะ แต่ว่าเราบดเบอร์ 10 นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเลย แต่ว่ามันก็ต้องทำนะคะ ไม่งั้นมันจะสกัดกาแฟไม่ได้ ก็เราได้ไปบดกาแฟมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาชงกาแฟกันเลย แล้วก็บางทีเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเรียกมันว่า distribution tool ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นแบบว่าทำใน portafilter เลย แล้วก็พยายาม declump ก็คือทำให้ตัวผงกาแฟเนี่ยค่ะ กระจายตัวออกจากกันมากที่สุด แล้วก็กระจายทั่วทั้งผืนเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ในการทำให้กาแฟเนี่ยมันแตกตัวในเจ้าตัวนี้ก่อนที่เราเอาจะไปใส่ตัวบาสเกตของเรานะคะ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมาทำเจ้า dimmer mod นี้ด้วย คือจริงๆแล้วปกติอ่ะเราจะชอบกินลาเต้ร้อนใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะต้องใช้ช็อตกาแฟที่ น้อย มากๆ ก็คือเป็น ristretto ก็คือต้องเป็น1ต่อ1อย่างเช่น เราใส่กาแฟเข้าไป 18 กรัม แล้วก็อยากให้มันออกมา 18 กรัมใช่ไหมคะ มันก็จะได้ปริมาณกาแฟแค่นิดเดียวแล้วเราก็มาเติมนม ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสกัด ristretto ออกมาได้ ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น flow rate ของเจ้าตัวนี้ปกตินะคะ แล้วเราอยากให้มันสกัดได้ปริมาณเท่านั้นน่ะ เราจะต้องบดละเอียดมาก และทีนี้ความดันน่ะ มันก็จะขึ้นไปจนถึง 12 บาร์หรือไม่ก็เกินจากนั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้รสชาติที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบนแล้วก็แบบ ไม่มีความหวาน แล้วก็กลมกล่อมเหมือนการสกัดที่ 9 บาร์หรือ 8 บาร์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีอีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะ บด ไม่ละเอียดมาก แต่ว่าเราก็ต้องสกัดช็อตโดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียว อย่างเช่น 15 วิ แล้วเราก็ต้องหยุดการสกัดเลย เพราะว่าไม่งั้นปริมาณมันก็จะเกินนะคะ ก็ทำให้มันเหมือนกับ under extract ก็คือ มันยังสกัดได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็จะทำให้รสชาติที่ได้เนี่ยไม่กลมกล่อมแล้วก็เข้มอย่างที่ควรจะเป็น นะคะ ก็ พอเราติดตั้งตัว mod ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถทำให้เราใช้กาแฟที่บดละเอียดได้โดยที่ความดันเนี่ยมันไม่ขึ้นไปที่ 12 บาร์หรือเกินกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเราสามารถควบคุม flow rate ของน้ำที่จะออกมาเจอกาแฟได้ พอเวลาที่ flow rate อะหรือ อัตราการไหลของน้ำอะมันน้อยลงใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ แรงดันที่เกิดขึ้นณตรงเนี่ยมันน้อยลงตามไปด้วย ก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถสกัดกาแฟได้ที่ 9 บาร์หรือ 8 บาร์หรือว่าจะ 6 บาร์ก็ได้ บางคนก็สกัดที่ 6 บาร์นะคะ ก็คือเราสามารถควบคุม flow จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จากตัวอย่างที่เราทำไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ เพราะว่าเราอาจจะใช้ปริมาณกาแฟเยอะเกินไปนะคะทำให้ช่วงแรกเนี่ยมันแทบไม่มีกาแฟไหลออกมาเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองใช้แล้วลองปรับลดโดสกาแฟโดยใช้ ความละเอียดของการบดกาแฟเท่าเดิม ก็จะทำให้ช็อตที่ดีกว่านี้ได้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ mod ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของกลุ่มที่ชาวต่างชาติเขาคุยกันเรื่อง dimmer mod นะคะ แล้วก็วิดีโอของ Lence Hedrick ที่เราได้ไอเดียมาจากเขาแล้วเราก็ลองมาทำตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายละเอียดจริงๆ ในการที่ทำเจ้าตัวนี้นะคะ ว่าต่อสายไฟเข้ากับมอเตอร์ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อเราจะทำคลิปเกี่ยวกับตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่การันตีนะว่า วิธีที่เราทำเนี่ยมันดีแล้ว ใช้ไปนานๆแล้วเครื่องจะไม่พังนะคะ แต่ว่าเราก็ยังใช้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ผลลัพธ์ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ